หัวหน้าเปิดทีวีเหรอครับ
เปล่า ไม่มีอะไรหรอกมั้งมันก็ คงระบบรวนอะ เฮงนี่
ครับ
หารีโมทมาปิดดีกว่า
ได้ครับ
โอเค <coughs> เชม สงสัยผีการไฟฟ้ามันจะฟาดพ่อเขาให้แล้ว เนมลูก
เจอรีโมทแล้วครับ
ใจฟูหน่อย งั้นเราก็ <coughs> นอนต่อดีกว่านะ
ครับ
จะแล้วไหมเนี่ย
สงสัยรีโมทมันจะเสียครับหัวหน้า เดี๋ยวผมไปดูปลั๊กให้นะครับ
โอเค
หัวหน้า ปลั๊กไม่ได้เสียบครับ
ช็อตฟิวของแท้
เฮ้ย หัวหน้า บ้านนี้มีผีสิงจริงด้วยครับ
ก็บอกแล้วไงว่า ผีนี่มันไม่มีจริงหรอกนี่ดูนี่นะไอ้ผีเอ้ยถ้าแน่จริงก็ออกมาดิวะอย่ามาเล่นแบบนี้เว้ยออกมาดิวะนี่ฮะมาเลยเดี๋ยวพ่อจะฟาดให้ชีวิตแรกชีวิตเว้ย
หัวหน้านี่สุดยอดไปเลยครับ ไม่มีใครเก่งเท่าหัวหน้าผมแล้วเนี่ย
ใครหัวหน้ามึง
หัวหน้า
ใครหัวหน้ามึง
ทำไมหัวหน้าเปลี่ยนไปครับ
ก็ลองทายดูสิ ว่ากู เป็นใคร